ไปอ่านเจอประโยคนึงมานะคะ คือดีมากๆเลย นั่นก็คือ ประโยคที่ว่า จริงๆแล้วสัญชาตญาณของเราอะ ทำหน้าที่ปกป้องเรานะ เออ เราก็จะค่อนข้างแม่นยำแม่นถึงแม่นมาก เราเคยรู้สึกว่าหุยเซนส์ฉันแม่นไหม เคยไหม เอ่อ ความคิดแรกอะมันจะแม่นใช่ป่ะ อย่างเช่นเราแบบ เอ๊ะ จับอันนี้ดีกว่า แล้วมันจะมี second thought แบบ เฮ้ย ไม่ดีกว่า แล้วก็ไป ทำอะไรบางอย่าง แล้วพอเราไปเลือกไอ้ความคิดที่สองที่เกิดขึ้นก็มักจะพลาด เคยไหม เคยไหม เคยมีเรื่องอะไรบ้าง อ่ะ ลองทวน ก็คือ เขาบอกว่าคนเราเนี่ย คนที่เอะใจเป็นเนี่ย มักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สูง สูงกว่าอะ คือมันเอะ เอะใจเราต้องไปค้นหาด้วยนะ ไม่ใช่เอะใจแล้วเอะ แล้วก็แบบ ตีความไปเอง ตีความไปตามที่เราอยากให้เป็นแบบนั้น อันนี้ไม่ถูกต้อง แต่พอเราเอะใจอะค่ะ เราจะต้องไปหาข้อมูลที่ถูกต้อง มันทำให้เราอะไปค้นหาข้อมูล มันทำให้เราอะ เอ่อ เกิดการสืบค้นว่าอย่างนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาที่เราเอะใจ แล้วเราตีความเพื่อที่จะอยากให้เป็นอย่างที่เราต้องการ เรามักจะถูกหลอก เช่น เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางเลยที่คุณโอนเงินไปห้าร้อยแล้วคุณจะได้กลับคืนมาพันหนึ่ง คุณเอะใจอยู่แล้ว เอ๊ะ ทำไมได้เพิ่ม จริงไม่จริง แต่เขาบอกว่าพอเราเอะใจแล้วอะ เรา เราไม่ทำตามสัญชาตญาณแรกอะค่ะ ไม่ทำตามสัญชาตญาณแรก ไอ้ second thought นะคะ ที่เราทำตามความคิดที่สองมักจะผิดเสมอ เออ เราก็เลย โอ้ คงไม่เป็นไรหรอก คงไม่เป็นไรหรอก แต่จริงๆมันจะกลายเป็นลอลิง ก็คือกลายเป็นแบบว่าคงไม่เป็นไรหรอก ก็คือความคิดหลอกเรา เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนที่หลอกเราได้ดีที่สุด ก่อนที่คนอื่นจะหลอกนะ ก็คือเรานี่แหละ เพราะเรามักจะตีความเหตุการณ์ที่เราเจอ หรือสิ่งที่เราเจอ หรือสิ่งที่เราเอะใจอยู่แล้ว เราตีความ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่เราอยากจะให้เป็น ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เรารู้ว่าเราหน้าตาธรรมดาใช่ไหมฮะ อย่างโอเนี่ย เอายกตัวอย่างเลยนะ โอจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาธรรมดา แล้วเวลาที่มีผู้ชายแบบโปรไฟล์หล่อเหลาหล่อมากหล่อแบบ โอ้โห ฉันนึกว่าเธอเนี่ยอภิมหึมามหาเศรษฐีแล้ว แอด เฟซบุ๊ก มาแล้วทักมา เออ you beautiful แบบจะจีบอย่างเงี้ย เอ๊ะ ทำไมเขาแอดมาถูกไหมฮะ แล้วนั่นแหละค่ะ พอเราเอ๊ะเสร็จเราก็ไปคุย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 ต่อสมมตินะถ้าโอคุยต่อต่อต่อ สุดท้ายก็จะบอกว่าอะไรนะของค้างที่ ศุลกากรโอนเงินหน่อย สองล้านสามล้านก็จะว่าไป อ่า ถูกไหมคะ แต่โอไม่เคยเจอนะ เพราะว่าโอเอะใจ เอะแรกแล้วค่ะ เขาบอกว่า ความคิดแรกที่เกิดขึ้นน่ะเป็นความคิดที่ปกป้องชีวิตเราให้รอดจากหายนะอันตรายหรือสิ่งที่มันไม่ดีที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา แต่ second thought บางครั้งเนี่ย second thought คือแบบความคิดที่สอง เอ๊ะ พอพอเราเคยเคยคุยกับใครสักพักหนึ่งไปไหม แล้วเรารู้สึกว่ามันเกิด question mark เคยคุยกับใครคบกับใครไปแล้วเริ่มเริ่มรู้เริ่มรู้รู้รู้จักเขามากๆ แล้วแบบเกิด second thought และ question mark อันเนี้ยเราต้องหยุดคิดเหมือนกันนะคะ ถ้าเอ๊ะแรกมันแบบแปลกๆอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ โอ้โอจะคิดอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโอ้แบบหนึ่งในล้านล้านล้านอ่ะ ฉันไม่รอนึกออกไหมประมาณนั้นก็ก็จะแบบว่าเออถ้าถ้าแบบใคร add มาอะไรเงี้ยโอ้คิดเลย scammer เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่หลอกตัวเองอ่ะเราก็จะไม่โดนหลอก ประเด็นที่สองคืออ่ะขอเพิ่มเติม เรามักจะโดนหลอกคนสังเกตนะ คนที่โดนหลอกส่วนใหญ่มักจะมีความโลภคือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยแน่นอนอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใช่ไหมคะไอความอยากที่มันแบบล้นพ้นเส้นของความอยากเขาเรียกว่าความเขาเรียกว่าอะไรความโลภพอเรามีความโลภใช่ไหมคะจริงๆอ่ะสัญชาตญาณหรือ common sense เรามันรู้อยู่แล้วว่าเออสมมตินะ สมมตินะ ที่เขาเป็นข่าวกันก็จะแบบ เออมีทรัพย์สินมูลค่าเก้าสิบล้าน คุณโอนมาสามล้านอย่างเงี้ย คือเอาสามล้านไปแลกเก้าสิบล้าน จริงๆ คุณรู้อยู่แล้วอะเชื่อไหมว่าทุกคนรู้ common sense อะสัญชาตญาณแรก เออ แต่ว่าความโลภมันครอบงำเราก็เลยไม่ทันคิดไปตามความคิดที่สอง second thought อะแบบ เออ ลืมคิด เนี่ย เชื่อไหม เชื่อโอหรือยังลองลองคิดดูนะ ลองแบบทบทวนดูว่าจริง ๆ แล้วอะคนที่โดนหลอก พอเราแบบสัมภาษณ์เขาคุยกับเขาดีๆนะ เราจะอ่านรู้เลยว่าเขาอะมีความโลภเพราะอะไรที่ง่ายๆ โดยไม่ทำอะไรเลยแล้วรวยอะเออ บอกโอหน่อยนะ บอกโอหน่อย เพราะโอยังไม่รู้เหมือนกันนึกออกไหม <laughs> เออ ติดตลกแล้วอ่ะโอเคเนาะเพราะว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้อะนึกออกไหมที่แบบโอ้มันจะง่าย คุณคุณต้องใช้แบบ ความเอะใจนี่แหละ เวลาที่สรุปคืออะเวลาที่เราเอะใจกับเรื่องอะไร หยุดคิดก่อน หยุด หยุดคิดและหยุดตีความให้มันเป็นไปตามที่ใจเราอยากให้เป็น อืม แล้วเราจะเห็นอะไรในนั้น เพราะสัญชาตญาณของมนุษย์นะคะไม่มีมนุษย์คนไหนที่อ่านอะไรไม่ออก ไม่มีคนคนไหนที่อ่านเหตุการณ์หรือว่าคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ออก เอาเข้าจริง ๆ นะ ถ้าเราอะถ้าเราไม่เริ่มเป็นคนแรกที่หลอกตัวเอง เราจะเป็นคนที่อ่านคน อ่านสถานการณ์ อ่านประเมินแบบอะไรล่วงหน้าได้ออกแทบจะแม่นยำไม่ต้องพึ่งหมอดูด้วยก็ได้ จริง ๆ ลองทบทวนดูประมาณนี้ค่ะ